สวิตเซอร์แลนด์ เทรนเนอร์ มูรัต ยาคิน จะไม่มีเลโม ฟลอยเลอร์ ซึ่งต้องพักรักษาตัวหลังจากเข้ารับการผ่าตัดกระดูกไหปลาร้าหัก อย่างไรก็ตามมิเชล เฮบิเชอร์ กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหลังพลาดมาตลอด 2 นัดหลังสุด เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา คาดว่าแนวรับจะมี มานูเอล อาคานจี นิโก้ เอลเวดี ซิลวาน วิทแมร์ และริชาโด โรดิเกส ขณะที่กรานิชชาคาอยู่ในแดนกลาง ส่วนแนวรุกมีแดนเอนดอย บริว เอมโบโล และรูเบน วากาส สวีเดน เกรแฮม พอตเตอร์ กุนซือคนใหม่ ที่จะคุมทีมนัดแรกจะไร้วิกเตอร์ โยเคเรส ที่บาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อีซัก กองหน้าลิเวอร์พูล ถูกเรียกตัวติดทีม แม้ว่าจะเพิ่งฟื้นตัวจากปัญหาที่โคนขาหนีบ ลูคัส เบิร์กวอลของสเปอร์ ได้ถอนตัวออกไปแล้วเนื่องจากอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะตกค้าง เช่นเดียวกับฮิวโก้ ลาสันที่บาดเจ็บ สำหรับแอนโทนี อีลังกา และรูนี่บาจี มีชื่ออยู่ในทีมด้วย เช่นเดียวกับยาซิน อายาริ และเยสเปอร์ คานสตอม